ใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold มี ยู เอช ที แล้ว
ที่อาคารโดมเพื่อน้องโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคมอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ผืนไปมอบให้กับราษฎรในถิ่นทุรกันดารที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาวในพื้นที่ของอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความหนาวเย็นและเป็นขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตประจำวันโดยมีนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาและกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ประกาศให้เป็นเขตพื้นที่ประสบภัยหนาวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยพระสกนิกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอากาศหนาวในครั้งนี้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ผืนมอบให้กับราษฎรในพื้นที่เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนจากผลกระทบของอากาศที่หนาวเย็นและมีขวัญกำลังใจอย่างความปลาบปลื้มปิติยินดีแก่ประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยหนาวเป็นอย่างยิ่งต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในความห่วงใยที่มีต่อประชาชนอย่างหาที่สุดมิได้ในโอกาสนี้ทางบกททหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุ เก้าสองหนึ่ง สำนักงานภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำกำลังพลร่วมในพิธีด้วย สนับสนุนข่าวด้วยศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์สะดวกสบาย สิบหก สาขาทั่วเพชรบูรณ์ออกรถกับรัตนเภสัชยานยนต์วันนี้รับประกันครบถ้วนออกให้บริการนอกสถานที่สม่ำเสมอศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขาค่าแรงฟรีตลอดชีพจัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ด